นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธแรม สิบห้า ค่ำเดือน แปด ปีเถาะ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับ เป็นวันอธิบดีด้วยนะครับเหมาะแก่การมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสีความสำเร็จของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน สีอับโชคของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังโป่งขามพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษร ที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานฉอชิงยอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาบอบานฟอฟันพอสมเพาและหมอม้า เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวนเลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสองและเลขสี่ Mindset วันนี้วันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ไว้ว่า สิ่งอื่นใดที่เป็นที่พึ่งยิ่งกว่าตนเองนั้นไม่มี ภายหน้าต่อไปแม้ผู้ใดสักการะบูชาเรา ด้วยของมีค่า บูชาเรามากมายสูงค่าแค่ไหนก็ไม่ชื่อว่า บูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่งใหญ่ ผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ผู้นั้นจึงได้ชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐยิ่ง ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ